Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 20-24 มกราคม พุทธศักราช 2568 มาพบกับประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ วันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรม กระทรวงแรงงานร่วมกับจังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างสุขซ่อมฟรี ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด ภายใต้โครงการ สร้างสุข ฟื้นฟูผู้ประสบภัยอุทกภัยหลังน้ำลด จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายอารีไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด นายสุวัฒน์ จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมในพิธี ซึ่งมีนายกิติพงษ์รองเดช นายอำเภอปากพนัง กล่าวต้อนรับ ทั้งนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ร่วมจัดนิทรรศการ ให้คำปรึกษาแนะนำ เพื่อความปลอดภัยในครัวเรือนหลังน้ำลด ณ ศาลาประชาคมอำเภอปากพนัง ถนนชายทะเล อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมโครงการสร้างสุขฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด อำเภอหัวไทร ระยะที่ 2 และโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเป็นการฟื้นฟูเยียวยา ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบหลังน้ำลด อำเภอหัวไทร ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษาและภาคเอกชน เพื่อให้บริการออกบูธของหน่วยงานต่างๆ โดยมีนายอารีไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานพิธีเปิด มีนายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์ โฆษกกระทรวงแรงงาน นายสุวัฒน์จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน บัณฑิตแรงงาน อาสาสมัครแรงงาน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมในพิธี ซึ่งมีนายเมษัยโสภากัน นายอำเภอหัวไทรกล่าวต้อนรับ ทั้งนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ร่วมจัดนิทรรศการให้คำปรึกษา แนะนำเพื่อความปลอดภัยในครัวเรือนหลังน้ำลด ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 85 พรรษา เทศบาลตำบลหัวไทร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 21 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุมสำนักงานครั้งที่ 4 ประจำปี พ.ศ. 2568 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการ
ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568
โดยผลการปฏิบัติงานสามารถดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และในวันเดียวกันเวลา 14 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายนพดล จิตบรรจง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชาสัมพันธ์ภารกิจของหน่วยงาน ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงในครัวเรือน หลักสูตรฝึกอาชีพเสริม สาขาการพัฒนานวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ภายใต้นโยบาย 1 ตำบล 1 กลุ่มอาชีพอิสระ เพื่อสร้างการรับรู้ภารกิจและหน้าที่ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มีนายวิระ อุ่นอก ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราช เป็นประธาน วันที่ 12 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมให้การต้อนรับนายธุวานนท์ ดวงจักร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในการลงพื้นที่ตรวจราชการตามภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ 2568 รอบที่ 2/2568 และติดตามความคืบหน้าโครงการยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และในวันเดียวกันเวลา 10 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปัทวรรณ สังช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระให้ผู้สูงอายุ โดยเป็นวิทยากรบรรยาย หัวข้อกฎหมายเกี่ยวกับนายจ้างและลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ผู้จ้างงาน และผู้รับงานไปทำที่บ้าน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลปากนคร อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 25 คน จัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 22 มกราคม 2568 เวลา 13:30 น.นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมาย นางกัลยายอดรัตน์ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน และนางสาวสิริวรรณ รัตนบุรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดวังตะวันตก เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 ณ วัดวังตะวันตก ถนนราชดำเนิน ตำบลคลัง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน ในวันที่ 22 และ 23 มกราคม 2568 นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายนพดล จิตบรรจง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสวลักษณ์ พรหมรักษ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมบูรณาการตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช เดือนมกราคม 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย การบังคับใช้แรงงาน การค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องของกระทรวงแรงงาน เข้าตรวจสถานประกอบกิจการจำนวน 5 แห่ง มีลูกจ้างในสถานประกอบกิจการทั้งหมด 711 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 391 คน สัญชาติเมียนมา 318 คน สัญชาติลาว 2 คน ผลการตรวจไม่พบการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันที่ 23 มกราคม 2568 เวลา 10:30 น.นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสิริวรรณ รัตนบุรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกำกับติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 4/2568 ณ ห้องประชุมศรีวิชัย ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสุวัฒน์ จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม ในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปิยณัฐ อินทวงศ์และเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมกระทรวงแรงงาน ร่วมกับจังหวัดนครศรีธรรมราช และศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ซ่อมสร้างสุข กรมพัฒน์จัดให้ ซ่อมฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้า และฟรีถ่ายน้ำมันเครื่อง ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด ณ ที่ว่าการอำเภอช้างกลาง ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันเดียวกัน เวลา 13:30 น.ยังมอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 4/2568 ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ 14 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมเสวนา โครงการเพิ่มทักษะแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับครั้งที่ 2 แก่ผู้อำนวยการสถานศึกษาและครูแนะแนว เพื่อให้นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ที่ขาดโอกาสในการศึกษา ได้มีทักษะด้านอาชีพหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ณ ห้องอัมพาพันธ์แกรนด์ โรงแรมปุระนคร ถนนราชนิคม ตำบลท่าวัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช และในวันเดียวกันเวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางวิลาวัลย์ สุวรรณโกไสย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมชี้แจง คู่มือเกณฑ์มาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2568 ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางธนพร สุวรรณโน ผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในพิธีเปิด และในวันเดียวกัน เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวกาญจนาคงศักดิ์ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร การเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านกฎหมาย และวิธีการปฏิบัติงานในระบบบำเหน็จบำนาญ และสวัสดิการรักษาพยาบาล ปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องแกรนด์บอลลูน โรงแรมบรรจงบุรี อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนางนิภาพรทองหล่อ คลังภาค 8 เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 24 มกราคม 2568 เวลา 9:30 น.นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายนพดล จิตบรรจง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำเดือนมกราคม 2568 ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ชั้น 2 โดยมีนางสาวนราพร สุวรรณประเสริฐ แรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างในงานประมงทะเล เพื่อให้ลูกจ้างไปทำหนังสือคนประจำเรือสำหรับคนต่างด้าวตามกฎหมายประมง โดยมีแรงงานเข้ารับการบริการจำนวน 58 คน แบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา 50 คน สัญชาติกัมพูชา 8 คน ลูกจ้างยื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับค่าจ้าง เงินประกันในการทำงาน เงินค่าชดเชย จำนวน 5 ราย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณค่ะ